สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินส้มตำยามแลงนำกันค่ะพี่น้องค่ะตำบักหุ่งเนาะกินกับผักชะอมค่ะพี่น้องค่ะผักชะอมกับ มีเด้อพี่น้องค่ะกับมีลวกค่ะบ่แม่นขนมเส้นเนาะมื้อนี้บ่มีขนมเส้นค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ส้มตำค่ะ อันนี้มีค่ะพี่น้องค่ะเส้นมีเส้นเล็กลวกนะพี่น้องค่ะเนาะนี่ละ กับผักชะอมกำหนึ่งค่ะผักชะอมกำหนึ่ง กินกับหยังล่ะคะ กับแคบหมูพี่น้องค่ะ แคบหมูถุงหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ ตัดใส่เลยพี่น้องค่ะ ซิมก่อนเด้อกรอบดีบ่คะ กรอบค่ะกรอบ แซ่บแซ่บอยู่ค่ะแซ่บ กรอบดีค่ะกรอบกรอบแล้วก็ หอมใบมะกรูดเพิ่นทอดใส่ใบมะกรูดนำค่ะพี่น้องค่ะนี่ใบมะกรูดค่ะ ทอดใส่ใบมะกรูดด้วย ประมาณนี้เลยค่ะ ไปข้างพุ่น นี่ค่ะพี่น้องค่ะแคบหมูเนาะ อ้าวพี่น้องค่ะนี่ยกมือเบิ่งใกล้ๆค่ะ ยกดูใกล้ๆเด้อจ้ะพี่น้องค่ะนี่ ส้มตำ ตำบักหุ่ง มีทอด แคบหมูแซ่บๆค่ะ นำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอา เห็นชัดดีบ่คะเห็นดีหรอกเนาะ เอาประมาณนี้พี่น้องค่ะ เอา กินน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยขอแคบหมูก่อนเด้อพี่น้องค่ะตำบักหุ่งค่ะ เมื่อล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้คักคักคำคักคักคักเลยค่ะนี่ มาค่ะ อือหือ แซ่บพี่น้องคะมาเด้อมาเด้อ นี่ผักกาดแก้วค่ะผักสลัดผักกาดแก้วค่ะกรอบๆ นี่ มาค่ะมา ผัดหมี่เส้นเล็กค่ะ หมี่เส้นเล็กที่เพิ่นเอาไม้ผัดนะพี่น้องค่ะ ลวกแทนขนมเส้นเนาะ มันนี่บ่มีขนมเส้นค่ะ นี่ อือหือ แซ่บค่ะแซ่บมาเด้อค่ะเด้อ ผักชะอม กับตำบักหุ่ง ผักอีขาเนาะพี่น้องค่ะ แซ่บสุดยอดตำไส้บักกอกค่ะ นี่เนื้อบักกอกพี่น้องค่ะ แคบหมูแคบหมู อือหือ สุดยอดสุดยอด ตำบักหุ่งยามแลงเด้อพี่น้องค่ะ3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มแล้วมาเด้อค่ะ แซ่บค่ะแซ่บ มื้อนี้ดีใจค่ะพี่น้องค่ะ ดีใจเรื่องคดีชมพู่เนาะ เข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรมเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ เขาอยู่ละ ชั้นศาลแล้วเนาะพี่น้องค่ะ เกือบ2 ปีที่เรารอคอยเนาะ สู้ต่อไปเนาะพี่น้องค่ะ หาหลักฐานมาสู้แล้วมาแก้ต่างกันเนาะ ถ้าเจ้าของบ่ผิดก็หาหลักฐานมา แม่นบ่พี่น้องคะ มีจำเลยและโจทก์แล้วเนาะบัดทีนี้ สบายใจไปปอนนึง ขอความแสดงดีใจกับแม่ผู้สูญเสียเนาะพี่น้องค่ะ นั่งรอคอยมาเกือบ2 ปีแล้วปีกว่าแล้ว อยากให้มันเรื่องขึ้นสู่กระบวนการชั้นศาลนะพี่น้องค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ดีใจค่ะดีใจ ขอให้มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่เด้อพี่น้องค่ะ ขอให้ทุกคนมั่นใจเนาะ ให้มันเป็นไปตามกระบวน ตามกฎหมายนะพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นแหละ แซ่บๆ มาเด้อค่ะ เด้อพี่น้องค่ะ แซ่บๆ มา โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ แคบหมูมันทอดใส่กับไม้มะกรูดนำพี่น้องค่ะ ทอดใส่ใบมะกรูดด้วย อร่อย หมูติดมัน หนังติดมันนะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ผักชะอม ผักอีขา ตามด้วยส้มตำและผัดหมี่ เผ็ด กระดาษก้อนพี่น้อง เออ เผ็ดมาก นี่ แคบหมู แคบหมูติดมัน น้ำมูกไหลแล้วพี่น้อง เผ็ด แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้ว น้ำมูกไหล เออ โอ้ยแซ่บๆค่ะมาเด้อมาเด้อค่ะ อื้อหือมาเด้อจ้าเด้อ อืม อืม โอ้ยแซ่บพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ นี่ กินตำบักหุ่งรอบเดือพี่น้องค่ะ3 ทุ่มกว่าแล้ว แคบหมูแบบนี้อร่อยพี่น้อง หนังติดมันน้ำนะพี่น้องค่ะ อืม อ่ะ อืม เผ็ด โอ้ยเผ็ดพี่น้อง <coughs> แขกไม่ได้รับเชิญมา น้ำมูกพี่น้องค่ะ อื้อหือ สุดยอดแห่งความอร่อย อื้อหือ แบบนี้อร่อยพี่น้อง เฮ้ย เผ็ด เผ็ดพี่น้องคะ พอแล้ว เผ็ด มันได้กินเบิดเด้อพี่น้องคะ มันได้กินเบิดเลย แต่เบิดถาดหนึ่ง การันตีว่าแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ